เหรียญมาต่อกันด้วยเหรียญอันนี้เหรียญจะเป็นเหรียญ10 บาท2สีค่ะที่ระลึกนะคะ10 บาท2สีที่ระลึก เป็นเหรียญวาระนะคะทั้งหมดเขามี61วาระ จากที่เมื่อก่อนเคยมีราคาแพงนะคะแต่ปัจจุบันนี้คือเขาเยอะเหรียญเขาเยอะเขาเกินความต้องการของนักสะสมนะคะจึงไม่ได้รับความนิยมค่ะเหรียญนี้จะได้รับความนิยมอยู่ไม่กี่วาระนะคะ ประมาณไม่ถึงประมาณ10วาระที่ได้รับความนิยมเพราะว่าเขาผลิตน้อยหายากส่วนเหรียญทั่วๆไปแบบในมือป้านาถเนี่ยค่ะเป็นเหรียญที่ผลิตเยอะมากนะคะบางวาระผลิตถึง10เกิน10ล้านเหรียญซึ่งเกินเยอะเกินนะคะเยอะแยะมากมายมหาศาลนะคะอย่างกาญจนาอย่างนี้ผลิต181ล้านเหรียญซึ่งนักสะสมเขาไม่รับซื้อเขาไม่นิยมนะคะเพราะเขาเก็บหาเองได้ เขาไม่จำเป็นต้องมาซื้อนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ผู้ขายอย่างเช่นป้านาถและร้านในกลุ่ม เหรียญนี้จึงไม่มีการรับซื้อนะคะณปัจจุบันจะซื้อเฉพาะตัวติดผลิตน้อยอย่างคนที่เขามาหาไปเข้าชุดใช่ไหมคะตัวติดผลิตน้อยเขาก็จะขาดนั่นแหละค่ะ จึงมีการรับซื้อเฉพาะเหรียญตัวติดผลิตน้อยถ้าเป็นเหรียญทั่วไปแบบนี้ไม่มีการรับซื้อนะคะป้านาถต้องมาทำคลิปชี้แจงบอกว่าเหรียญนี้นะคะไม่ต้องเอามาแล้วค่ะป้านาถไม่รับซื้อแล้วนะคะป้านาถคือเยอะแล้วค่ะเยอะเกินค่ะเยอะเกินความต้องการของนักสะสมนะคะเหรียญ10 บาท2สีนะคะ ปกติแล้วที่ป้านาถมาก่อนนะคะป้านาถไม่รับซื้อนะคะไม่รับซื้อเฉพาะที่วาระเนี่ยค่ะ ครบ80 พรรษาและครองราชย์60 ปีและกาญจนาอันนี้ป้านาถไม่รับซื้อนะคะแต่ปัจจุบันนี้ของดก่อนค่ะ ยังไม่รับซื้อ10 บาท2สีค่ะ10 บาท2สีช่วงนี้ต้องงดรับนะคะทุกคนเอามาดูเหรียญอื่นต่อกันว่ามีเหรียญอะไรบ้างที่รับและไม่รับนะคะป้านาถก็จะบอกเลยค่ะรับอะไรเท่าไหร่ก็จะบอกกันไปตรงนี้นะคะเพื่อที่จะได้ทุกคนจะได้ไม่ต้องตั้งความหวังนะคะตั้งความหวังแล้วก็จะผิดหวังเนาะเพราะฉะนั้นนะคะบอกให้ชัดเจนไปเลย ค่ะ บอกกันให้ชัดเจนจะได้ไม่ต้องมาผิดหวังนะคะได้ไม่ต้องมาตั้งความหวังสูงแล้วเดี๋ยวจะผิดหวังเนาะเอามาเริ่มต้นเริ่มต่ออันนี้เป็นเหรียญอะไรล่ะเหรียญวาระเหรียญ10 บาทค่ะ10 บาทที่ระลึกนิกเกิลนะคะ10 บาทวาระนั่นเองค่ะ10อ๋ออันนี้เดียวอันเดียวกัน10 บาทที่ระลึกนิกเกิลนะคะป้านาถรับซื้อนะคะ13 ถึง 15 บาท ค่ะ ราคาเหรียญละ13 ถึง 15 บาท จากเมื่อก่อนเหรียญนี้ประมาณ 30 ถึง 50 บาทนะคะโดยประมาณค่ะเมื่อปีที่แล้วนี่เองค่ะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 30 ถึง 50 บาทปัจจุบันนี้ณวันนี้นะคะเดือนนี้ วันนี้ที่เท่าไหร่เนี่ย นะคะเดือน 5 เดือน 6 จะเข้าเดือน6ละ ค่ะ ปี67ป้านาถรับซื้อเหรียญนี้นะคะ13ถึง15 บาท ป้านาถขายออก15 บาทยังขายยากเลยค่ะทุกคนจริงๆค่ะเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อไม่น่าเป็นไปได้ว่าเหรียญนี้จะขายยากจากปกติเมื่อก่อนไม่เคยมีเหลือตกค้างเลยมีเท่าไหร่ขายได้หมดเลยทุกคนต้องการอยากได้แต่ณปัจจุบัน บอกขายใครก็แบบไม่เอาพอแล้วเต็มแล้วเลิกสะสมแล้วเลิกซื้อแล้วจริงๆจะเป็นประมาณนั้นมีเขาบอกว่าพอทักไปขายเพื่อนๆนักสะสมด้วยกันนะคะพอซื้อไว้เยอะ รับไหมส่งให้15 บาทเขาจะบอกว่าไม่เอาแล้วมีเยอะแล้วที่อยู่นี่ก็จะปล่อย เดี๋ยวฝากป้านาถขายจะประมาณนั้นจริงๆค่ะได้เท่าไหร่ก็เอาเพราะเลิกสะสมเนี่ย ทำให้เหรียญของเรานะคะราคาจึงตกเพราะว่านักสะสมเขาเทออกมานะคะเขาปล่อยออกมาแล้วเขาก็พูดว่า ไม่เอาแล้วไม่สะสมแล้วได้เท่าไหร่ก็เอา เห็นไหมคะแล้วราคาจึงไปไม่ได้เพราะเหตุนี้อะค่ะ นักสะสมเขาปล่อยทิ้งแล้วเขาไม่ได้สนใจราคาว่าได้เท่าไหร่ ไม่เหมือนพ่อค้าซื้อพ่อค้าแม่ค้าอย่างป้านาเนี่ยป้านาซื้อมาเท่านี้ป้านาต้องขายบวกจากราคาต้นทุนที่ป้านาซื้อมาเพื่อที่จะได้กำไรมาเป็นค่าใช้จ่าย ค่ะแต่สำหรับนักสะสมที่เขาสะสมไว้นานๆเขาไม่สนใจต้นทุนค่ะคือเขาเทเลยเขาไม่สนใจต้นทุนเนี่ยแหละค่ะทำให้วงการ ตลาดของเรา ไปลำบาก เพราะนักสะสมเลิกสะสมเขาไม่ซื้อเข้า แล้วเขาเทออกแล้วตลาดจะไปกันยังไงได้ใช่ไหมคะทุกคนเข้าใจเนาะที่ป้านาพูดอาจจะไม่ชัดเจนแต่ ทุกคนอาจจะฟังแล้วก็สื่อ ความหมายได้เนาะคือ เขาไม่ซื้อแล้วแต่เขาจะขายออกอะไรประมาณนี้ง่ายๆสรุปค่ะ ต่อกันด้วยเหรียญอะไรดี เมื่อกี้10 บาทไปแล้วใช่ไหมคะเอามา5 บาท ค่ะ10 บาทไปแล้วก็มาถึงตา5 บาท5 บาทที่ระลึกวาระต่างๆนะคะเหรียญ5 บาท5 บาทที่ระลึก ค่ะ ป้านาถรับซื้อเหรียญละ7 บาทค่ะ เนี่ยค่ะเหรียญ5 บาทนะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละ7 บาท5 บาทวาระ ทั่วไปอะค่ะรับซื้อ7 บาท รวมทั้งเหรียญ นี้ด้วย เหรียญ5 บาทเรือหงส์ ก็รับซื้อ7 บาทเท่ากันนะคะเหรียญ5 บาทที่ระลึกวาระต่างๆนะคะรวมๆวาระมาเว้นอะไรนะที่มีราคาสูงๆลูกเสือใช่ไหมค่ะ เว้นลูกเสืออยู่เพราะรุ่นเดียวที่มีราคาต่างคนอื่นเขาที่ได้ราคาสูงนะคะเหรียญลูกเสือ สำหรับเหรียญอื่นๆแบบนี้ก็ ทั่วๆไปนะคะ ป้านาถรับในราคาเหรียญละ7บาท รวมๆทุกวาระรวมมานะคะ ทั้งหมดเลยคือรวมกันอ่ะ7เหรียญละ7บาท เหรียญ5บาทที่ระลึกรับซื้อ7บาท อย่างนี้ด้วยค่ะ อันนี้ก็อยู่ในเหรียญ5บาทที่ระลึกแต่รุ่นนี้เขาจะเล็กก็รับ7บาทเช่นกันค่ะ1บาทวาระแล้ว5บาทวาระ10บาทวาระแล้ว ก็เหลืออะไรนะ20บาทเหรอ อ่ะ20บาท ค่ะ ปกติแล้ว20บาทที่ระลึกนี่ก็เป็นอะไรที่ขายยากเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ป้านาก็ไม่รับซื้อแล้วค่ะ แลกได้เท่าหน้าเหรียญนะคะ ในราคา20บาทเท่าหน้าเหรียญนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ